อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แจ้งเตือนด้วยนะครับ
สวัสดีครับมาดูตะกร้อเหลี่ยมขั้นเทพกันครับ ฝั่งนู้นนะครับ ผู้กองต้นสมพรนะครับอดีตทีมชาติครับฝั่งนี้ชาไต้หวันครับแง่งเบอร์หนึ่งประเทศไทยนะครับ เป็นเหลี่ยมนะครับฝั่งนู้นใช้เข่าล้วนๆนะครับ ชาไต้หวันใช้แง่งนะครับหรือว่า ข้างเท้าด้านนอกนะครับ เอาละครับ เอาละครับลากมาโอ้โห ยังได้ครับ ยังไง ยังอยู่ครับโอ้โหลูกนี้โอ้ชาได้ครับลูกนี้ครับชาเสิร์ฟ เป็นคลิปนะครับตัดต่อให้ทุกท่านได้รับชมนะครับตะกร้อเหลี่ยมขั้นเทพครับ โอ้โหลูกนี้เอาไม่อยู่แล้วครับ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับอยู่กันที่ช่องตะกร้อไฮไลท์ครับ เอาละครับผู้กองต้นหนึ่ง สองยังไงลูกนี้ยังไงหยอดชายังทันครับ หนึ่งสอง โอ้โหมาหลังยังอยู่ครับลูกนี้ โอ้โหนี่แหละครับ แย่งเจอเขาครับ เล่นยากนะครับเหลี่ยมนี้ครับเอาละครับ หนึ่งสองไปยังไงไปหลังโอ้ยหยอดครับโอ้ยยังทัน หยอดคืนออกครับลูกนี้ครับ เสริมมาหลังลูกนี้ ยังไง โอ้ทัดหัวนิดข้ามไปครับลูกนี้ครับสุดยอดนะครับ ชาเสิร์ฟครับลูกนี้ครับเสิร์ฟไปไหนแง่งเบอร์หนึ่งประเทศไทยครับ เจอกับเข่าอดีตทีมชาติครับ กองต้นสมพรครับหนึ่ง สองลูกนี้เป็นยังไงครับ ดีดข้ามไปหลังโอ้โห เอาละครับ ลูกนี้ยังไงยอดทันครับลูกนี้ทันหนึ่งสองดีดไปยังไงไปหลัง เข่ายังอยู่ครับ ยังไงเข่าเข่าลอยครับลูกนี้เจอเข่าลอยครับโอ้โหสุดยอดนะครับ เอาละครับมาหลังครับลูกนี้ครับ หนึ่งสอง ไปยังไงลูกนี้มาหลัง ยังอยู่ครับ ไปไหน หลังเหมือนกันครับ ลงครับลูกนี้ครับโอ้โหสุดยอดครับลูกนี้ครับ หนึ่งสองไปยังไงครับลูกนี้หยอด ยังทันครับ เอาละครับ แย่งเจอเขาครับโอ้โหลูกนี้เอาไปอยู่ครับ หนึ่งสอง มาหลังเอาละครับหนึ่งสองไปไหนครับลูกนี้ ไปหลังกันครับออกครับโอ้โห เอาละครับ ฝั่งผู้กองต้นนำหลายอยู่หลายแต้มครับตอนนี้ครับเอาละครับ เขาเขาลอยอีกแล้วครับโอ้โหเจอเขาลอยลูกนี้ครับสุดยอดนะครับ เปลี่ยนฝั่งแล้วครับตอนนี้ครับ หนึ่ง นี่นะครับมาดูผู้กองต้นครับ ดูเปลี่ยนฝั่งครับตอนนี้ครับ อดีตทีมชาตินะครับฝั่งนี้ครับเอาละครับ เจอกับแง่งเบอร์หนึ่งประเทศไทยครับ มาหลัง หนึ่งสองยังไงครับ เอาละครับ ไปแล้วครับยังได้แล้วครับโอ้ยังได้ครับหยอดโอ้ยังทันครับพรุ่งนี้โอ้โหเร็วมากครับ โอ้โหได้แต้มนี้แล้วครับ สุดยอดเลยครับ อ๋อครับพรุ่งนี้ครับโอ้โหเสิร์ฟวัดเลยครับพรุ่งนี้ครับ เสิร์ฟยังไงเสิร์ฟหยอดหนึ่งสอง เอาละครับไปหลัง ยังอยู่ครับ ถือว่าเล่นยากนะครับเหลี่ยมนี้ครับเอาละครับ อยู่กันที่ช่องตะกร้อไฮไลท์นะครับ จะมีคลิปนักตะกร้อให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ ช่วงนี้ไลฟ์สดไม่ได้นะครับเพราะว่าโควิดนะครับสนามเดิมพันนะครับสนามตะกร้อนะครับปิดทำการแข่งขันนะครับเอาละครับมาดูคลิปกันต่อครับ ยังไงครับ นี่นะครับโอ้โหยังอยู่ครับชาครับ ยอดเรียบร้อยแล้วครับตรงนี้ครับ ชาเสิร์ฟครับเสิร์ฟตรงนี้เสิร์ฟไปไหนครับ ซ้ายหรือขวาเสิร์ฟโอ้โหออกครับตรงนี้ครับ เอาละครับแต้มค่อนข้างห่างนะครับตอนนี้ครับ เอายังไงไม่ข้ามครับตรงนี้ครับโอ้โห ชาเสิร์ฟไงออกอีกแล้วครับโอ้โหเสิร์ฟวัดมาสองลูกครับออกสองครั้งครับ เอาละครับผู้กองต้นครับเสิร์ฟครับ เอาละครับ ยอดยังทันครับ เอาละครับหนึ่งสองไปไหน เอา ยังดูครับโอ้โหสุดยอดเลยครับทั้งคู่ครับ นี่แหละครับตะกร้อระดับเทพลงครับพรุ่งนี้ครับโอ้โหกรรมการชี้ลงครับ ก็แต้มเดียวเกมครับ โอ้โหเป็นอันว่านะครับผู้กองต้นสมพรครับเป็นฝ่ายชนะไปนะครับ ด้วยสกอร์นะครับสิบห้าต่อสามนะครับโอ้ขาดลอยมากครับเกมนี้ครับ ต้องบอกว่าเล่นดีมากครับสำหรับผู้กองต้นสมพรครับวันนี้ครับสวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม